กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับมากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้ววันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ในส่วนของ Road Glide ทั้งสองคันเข้าเข้าดูคันแรกก่อนเลยคันนี้เป็น Road Glide นะครับในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสีพิเศษสี Snake Venom สี Snake Venom เนี่ยเวลาดูจากปกติจะเห็นเป็นสีเขียวแต่มองไปบางมุมจะเห็นเป็นสีม่วงนะครับเหมือนปีกของแมลงทับนะครับผมก็คันนี้นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Super Coat นะครับใช้เวลาในการทำประมาณห้าวันนะครับก็ออกมาได้สวยใสอย่างนี้ขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆด้วยคันนี้รถมาจาก Power Station ครับก็อย่างที่ท่านเห็นเนาะตัวนี้นะครับมีความสวยงามในระดับ high-end เลยทีเดียวนะเพราะว่าตัวสีหลังจากทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับผลึกนะครับที่เราไม่เคยเห็นเลยเนี่ยก็จะเห็นกันมากขึ้นนะครับและในส่วนของตัวสีที่มีความเหลื่อมนะครับถ้ายิ่งเข้าไปในที่ที่มันแสงครึมๆหน่อยเนี่ยรถจะมีออกเป็นสีม่วงๆเหมือนปีกทับทิมมากๆครับสำหรับคันนี้สีพิเศษไม่ธรรมดาจริงๆขอบคุณสำหรับรถคันแรกนะครับสำหรับรถอ่า Road Glide นะครับตัวสีพิเศษ Snake Venom ด้วยส่วนคันที่สองนะจะมาในส่วนของรถปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับในส่วนของคันนี้เป็นรถ ซี วี โอ ซี วี โอ นี่คือเป็นรถที่เครื่องผลิตออกมาจากโรงงานใหญ่พิเศษนะครับสังเกตนะครับคันนู้นจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่ครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งสี่คือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นคือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสังเกตง่ายๆนะครับในส่วนของตัวฝาเครื่องจะเห็นเป็นสีแดงลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้ ซี วี โอ แปลว่าอะไร ซี วี โอ แปลว่า Custom Vehicle Operation นะครับก็คือในส่วนของตัวรถตัวเครื่องเนี่ยออกมาพิเศษจากโรงงานเลยนะครับมีความใหญ่พิเศษเครื่องแรงที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับสำหรับ ซี วี โอ คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันเคลือบในสเต็ป Super Coat เช่นกันใช้เวลาในการทำประมาณห้าวันหลังจากการล้างการเตรียมผิวการเคลือบแล้วเคลือบอีกทั้งหมดสี่ coat ทั้งทั้งคู่เลยนะครับก็ออกมาได้สวยใสอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้สำหรับคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับกับปี สองพันยี่สิบ นะครับก็สวยงามมากๆเลยในส่วนของตัวเครื่องตัวล้อตัวสีเนี่ยพิเศษทุกๆคันจริงๆสำหรับ Harley Davidson ที่มาที่ร้านนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจและให้ความกรุณานะครับมาทำกันตั้งแต่รถยนต์นะครับคันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์และพาเพื่อนมาเคลือบอีกนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวสำหรับท่านเจ้าของรถทั้งคู่นี้นะครับขอบคุณจริงๆวันนี้มิกกี้เสกรถสวยกับรถ Harley Davidson Road Glide คันหนึ่งเป็น Snake Venom อีกคันหนึ่งเป็น ซี วี โอ สุดทั้งคู่สวยทั้งคู่นะครับต้องการรถให้เงาๆอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้วันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปกับความสวยงามอลังการอย่างนี้ไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ